ดีเนาะ ดูนะครับ นี่คือลูกอ่อนนะ นะครับผมนี่คือผลอ่อนเขาเห็นไหมข้างในยังไม่มีเมล็ดพันธุ์เลยนะฮะ นี่คือผลอ่อนนะครับผม ชนิดนี้กินได้ไหมกินได้ชิ้นน้ำพริก นี่นะครับเป็นเห็ดหูหนูนะครับผม รับประทานได้นะครับผมบอกเลยว่า สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผม วันนี้เนี่ยได้พาทุกคนเข้ามายังในป่านะครับผม หลังที่จากที่ฝนตกเสร็จนะครับทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ในป่าดิบแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจเนี่ย จะไปหาของป่านะครับทุกคน นะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มันมีของป่าที่สามารถเก็บกินได้ปีละหนึ่งครั้งตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลมาแล้วนะทุกคนนะ ก็เป็นของป่าที่ ค่อนข้างที่จะรสชาติดีแล้วก็นำไปเป็นทำเป็นกับข้าวได้เป็นพืชผักนะครับผมอยู่ตระกูลพืชผักนะ โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมหรือว่าเดี๋ยวกลัวฝนมันจะตกอีกนะ ผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปตรงจุดที่มันมีพืชผักนะครับผมระหว่างทางเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะแนะนำให้ดูเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยผมมาเหนื่อยมากนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปล้างหน้าล้างตาที่ห้วยลำธารก่อนนะครับ มาครับผมก็มาถึงลำธารแล้วนะ ก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับ ก็ ขนาดวันนี้เนี่ยฟ้าครึ้มนะครับผมไม่มีแสงอาทิตย์เลยนะแต่ว่าร้อนมากอบอ้าวนะครับคาดว่าฝนน่าจะตกนะครับเร็วๆนี้ ล้างล้างหน้าก่อนนะ น้ำลำธารแบบนี้เนี่ยสามารถทานได้ไหมทานได้นะแต่ถามว่าสะอาดไหมก็ ห้าสิบห้าสิบนะครับผม อยู่ที่กระเพาะของเรานะฮะแต่แต่ละคนเนี่ยผมทานให้ดูทานได้นะครับ โอเคทุกคน เมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่ผมเดินลงมาจะล้างหน้านะ ผมเจอกับผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่าสตอป่าเอ้ยไม่ใช่สตอป่านะสตรอเบอรี่ป่านะครับผม แต่ว่า แต่ละพื้นที่นี่เรียกไม่เหมือนกัน ที่อื่นเรียกว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมมามาดูกันครับผม นี่นะครับผมริมลำธารเลยนะ เรามาเจอกับสตรอเบอรี่ป่า โอ้ นี่นะครับโอ้โหดูครับเป็นพวงนะคน นี่ เขาเนี่ยคล้ายๆสตรอเบอรี่นะนี่ดู ผลของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาอยู่กันเป็นพวงไงโอ้ย มันเก็บยากดีเนาะ นี่ครับ อยู่กันเป็นพวงคล้ายๆสตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็มีจุดๆนะเหมือนกันเลย ถ้าภาษาปากกยอแถวบ้านผมเขาจะเรียกว่ามาดุยซ่านะครับผมมาดุยซ่า มาดุยซ่าแต่ว่า ถ้าภาษาไทยเนี่ยชื่อมันตรงๆตัวเนี่ยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ นะครับไอ้พวกนี้มันจะไม่มีเออเขาเรียกว่าผลนะครับผม อยู่ตามลำต้นแต่ว่ามันจะมีหนวดคล้ายๆปลาหมึก แยกออกมานะครับผม แยกออกมานี่ครับ นี่ครับผมมันจะมีหนวดคล้ายๆแยกปลาหมึกแยกออกมานี่เห็นไหมเป็นคล้ายๆหนวดนะฮะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะ วันนี้เนี่ยผมมาให้ความรู้นิดหนึ่งนะฮะ <coughs> ก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าเปล่าความรู้นี่ นี่ นี่นะฮะ นี่ นี่ครับโหดูผลเขาอยู่ใต้ นี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับผลเขาจะเป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะ นี่ดู ผลเขาจะไม่อยู่ตามลำต้นนะฮะ วันนี้เนี่ยจัดเต็มครับให้ทุกคนดูแบบเต็มๆระบบเลย นี่ นี่นะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร หนวดมันนะ นะครับผมนี่จะเป็นหนวดมันทุกคนนี่ลำต้นมันอยู่นี่นะครับ นี่คือลำต้นเขาแล้วเขาก็จะมีหนวดออกมา หนวดเขาเนี่ยจะสร้างผลผลิตหรือว่าลูก ลูกเขาแต่ละต้นเนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกันนะผมบอกเลย บางบางที่เนี่ยเปรี้ยวบางที่ก็เปรี้ยวหวาน ส่วนมากรสชาติจะมีแค่สองลักษณะนี้แต่ว่าถ้าจะหวานจ๋าเลยจะไม่ค่อยมีนะครับ จะมีเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานนี่จะอร่อยที่สุดแล้วผมบอกเลย นี่นะครับผมโอ้โหดูดิ แต่ว่าเราเก็บที่เดิมนะ เขาเรียกว่ามาดุยซ่านะครับผมภาษาปากกันยอนะ ดูครับโอ้โหดู มันไม่ได้มีเถาเดียวมันมีหลายเถานะคือตอนช่วงนี้ใบไม้มันกบไง เนี่ยมันมีใบไม้มันอยู่ใต้ใบไม้แห้งนะครับ แล้วฝนมันตกโอ้ยนี่ ดึงออกมาได้อีกนะเนี่ย นี่ นะครับดูโหย ดู สุดยอดอลังการนะฮะ นี่นะครับ โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดินทางต่อถ้าเจออะไรเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้คนรู้จักแล้วก็ได้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับทุกคนระหว่างที่ผมเดินลงมาเนี่ยผมก็เจอกับพืชอีกชนิดหนึ่งพืชชนิดนี้กินได้แล้วก็เป็นพืชที่แบบ แม่ผมชอบกินด้วยแล้วก็ ถ้าไปต้มเป็นแกงเนี่ยน้ำออกจากหวานๆนะครับผมนี่ มา นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะ นี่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 ยอดอ่อนๆเลย โอ้โหโคตรจุกโคตรปุกอ่ะ นี่จะเอากลับไปให้แม่นะ นี่นะครับทุกคนนี่ นะครับ นี่ถ้าภาษาปากกยอเขาเรียกว่า ชื่อนะครับผม ชื่อโจนะทุกคนหรือว่ายอดนะยอดของมัน ยอดอ่อนนะครับผมถ้าภาษาไทยผมรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร สามารถต้มเป็นแกงจืดคล้ายๆพวกผักหวานได้นะครับ นะผักหวานป่านะ แล้วก็ต้มต้มธรรมดาแล้วก็จิ้มลวกน้ำพริกกินนะครับเนี่ยผมจะเก็บไปนะครับมีอยู่หลายยอดเลยนะครับ เอาไปฝากแม่นะครับ นะครับทุกคนก็ได้แล้วนะ ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ยังถือว่ายังน้อยแต่ว่าถ้าเจอระหว่างทางเนี่ย ที่เราไปเนี่ยเดี๋ยวเก็บอีกนะครับนี่ ยอดมันอย่างนี้เลยนะ กินได้ แต่ว่ามันชิมสดๆได้นะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อน มันจะออกหวานๆหน่อยๆนะ อืม แมลง โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเอาไป นี่ครับ ก็มาดูนี่ มะเดื่อเนี่ยเต็มต้นเลย นี่ทุกคนมะเดื่อเนี่ยเต็มต้นเลยนะครับ มะเดื่อนี่เป็นตระกูลมะเดื่อชนิดเป็นตระกูลที่แบบออกลูกตามตัวนะทุกคน มันจะออกลูกตามตัวไม่ได้ออกลูกตามเอ่อเรียกว่ากิ่งก้านนะครับหรือว่าใบดอก นะครับผมนี่เต็มเลย นะครับมะเดื่อชนิดนี้ทานได้นะ แต่ว่ามะเดื่อเนี่ยเราทานเบื่อแล้วล่ะ แต่มะเดื่อชนิดนี้จะพบหาได้ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นมะเดื่อที่อยู่ตามป่าดิบนะครับผม แล้วก็มันอยู่ตามลำธาร สายเล็กๆแบบนี้นะครับผมมันจะไม่อยู่ลำธารสายใหญ่ๆนะครับ นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม อ้าวทุกคนครับมาเจออีกแล้วครับผม นี่ นี่คือมะเดื่ออีกตระกูลหนึ่งนะครับผม อ่าสีผิวของเขาครับผมแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะเหมือนกับสตรอเบอรี่ป่าที่ผมเรียกก่อนหน้านี้นะแต่ว่ารสชาติของเขาเนี่ยสู้ไอ้ลูกเล็กเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ นี่คือลูกอ่อน นะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ นี่คือลูกอ่อนนะ นะครับผมนี่คือผลอ่อนเขาเห็นไหมข้างในยังไม่มีเมล็ดพันธุ์เลยนะฮะ นี่คือผลอ่อนนะครับผม ชนิดนี้กินได้ไหมกินได้ชิ้นน้ำพริกกินได้กรอบๆแต่ว่า ไม่ค่อยอร่อยนะครับไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่รสชาติทำมาแย่ไหมก็ไม่แย่มาก นะครับผม นี่มันจะมีลูกใหญ่ที่ผมจะให้ดูลูกใหญ่ๆเลยของมัน นี่ครับทุกคน นี่คือมะเดื่อลูกใหญ่นะครับผมเป็นตระกูล ผมก็เรียกสตรอเบอรี่นะแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อสามัญเขาเรียกว่าอะไร มันจะโพงๆนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า ข้างในมีเมล็ดพันธุ์ยังนะ โอเคอันนี้แก่แล้วนะครับเริ่มแก่แล้วมีเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ ข้างในเขาเริ่มแก่แล้วมีน้ำด้วยนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะมีน้ำด้วยนะ นี่นะครับมันมีเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับผม เริ่มแก่เริ่มสุก มะเดื่อชนิดนี้สุกไม่อร่อยผมเคยทานแล้วนะครับ สุกไม่อร่อยผมบอกเลย น้ำเยอะมากโอเค ก็คือมะเดื่อเนี่ยชนิดนี้ทานได้นะครับผมถ้าใครหลงป่าเข้าป่าหรือว่าเจอเนี่ยไปจิ้มน้ำพริกได้ นะครับแล้วก็ยังไม่หมดนี่ครับมาดูนี่ นี่คือค้างคาวดำนะครับทุกคน นี่คือใบค้างคาวดำ อ่าใบค้างคาวดำที่เป็นสมุนไพรนะครับเป็นพืชสมุนไพร นะครับไปสามารถค้นหาได้นะครับผมตาม เอ่อ Google นะครับ คือใบอ่อนเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาไปลวนไฟแล้วก็ จิ้มน้ำพริกกินกับข้าวนะครับคนที่เดินป่านะเขาบอกว่าช่วยในการนะครับผม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำให้ร่างกายฟิตขึ้นนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับผม ทุกคน เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เรามาเจอกับ เออนี่ครับผม นี่นะครับเป็นเห็ดหูหนูนะครับผม เห็ดหูหนูป่านะครับหรือว่าเห็ดหูหมูค่อนไม้นะขอนไม้ นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ เหมือนหูคนเลย <laughs> ครับผม นี่ครับผม เห็ดหูหนูป่านะครับ แต่ว่าเราไม่เอาไปกินนะ มันมีน้อยแล้วก็ เห็ดหูหนูชนิดนี้ไม่ มันบางเกินไป ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะว่าชนิดหูหนูแบบไหนนะครับ ไปเดินทางต่อครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเดินมาสักพักนะ ก็มาถึงอย่างสวนละกำป่าแล้วนะครับผมนี่มาดูกันนะครับว่ามีลูกหรือเปล่านะนี่นะครับผมปกติ เมื่อปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ย มันจะมีลูกนะครับ โอเค ทุกคนนี่ครับผม ว้าวแต่ว่ายังไม่สุกนะ นี่โอ้เป็นพวงใหญ่เลยอะว้าวนี่โอ้โหพวงยังใหญ่อะพวงยังใหญ่เลย แต่ว่ายังไม่สุก แต่ว่าสามารถชิมได้อืมนี่มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะชิมทุกคนดูนะนี่คือระกำป่านะ แต่ว่าระกำป่าเนี่ยมันจะมีขนหน่อยนี่ทุกคนดูขนนะ แล้วก็เอามีดกรีดออกไปกระเด็นเข้าปากมีเยอะด้วยนะครับ มีทุกต้นเลยนะครับทุกคน นี่ นี่ครับ มา ผมบอกเลยนะเปรี้ยวปากกันเลยทีเดียว นี่ครับผมเนื้อ เนื้ออ่อนๆเลย นี่ ว้าว เปรี้ยวฝาดเลยผมบอก คือมันยัง อ่อนอยู่ เนี่ยแต่ว่า ถ้าอย่างเงี้ยอ่อนอย่างเงี้ยผมบอกเลย กินในนี่มันดีกว่า เอาเนื้อมันออกไป กินเมล็ดกินเมล็ดคนมันจะออกมันๆ ฝาดฝาดอร่อยกว่าเยอะ เปรี้ยวฝาดนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันจะเหมือนลูกชีสหรือว่าพวกลูกจากนะข้างในขาวๆอ่ะ นะครับผม แต่มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะลำธารอยู่นู้นขี้เกียจลงไป นี่นะครับ เนื้อในขาวๆเลยนะครับผม เห็นไหม กินอย่างนี้แหละครับกินนั่นเปรี้ยว คิดว่าคล้ายเคี้ยวหมากครับ อร่อยเลย นะครับผมนี่คือต้นดาราป่านะครับผมเป็นทุ่งดาราป่า นะครับเป็นจุดที่เราจะมาเก็บผักมากินนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็ได้มานะครับปีที่แล้ว นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูนี่ทุกคน เรามาเก็บอะไรของมันนะนี่ นี่นะครับทุกคน ดูนี่ครับ เห็นดอกแดงๆไหมครับผม นี่ นี่เลยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ดอกสวยมาก นะครับ นี่ครับเราไม่ได้เก็บแค่ดอกมันซึ่งดอกมันตอนนี้ มีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับบริเวณแถวนี้ ยังมีชนิดหนึ่งมา ดูเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บ มานี่ครับ นี่ครับทุกคนนี่ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรยอดนะครับยอดอ่อนนะ นี่ครับเราก็ขีดไปเลย นี่ครับยอดอ่อนเนี่ยเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะครับ นี่ แล้วก็จะเอาหัวอ่อนๆ โอเคอ่อนแล้วก็เราก็จะตัดยอด นี่ครับประมาณนี้ กลิ่นหอมมากผมบอกนะ หอมแบบสดชื่นอ่ะ แล้วก็ดอกมันนะครับมากมายนะครับตอนนี้ เป็นช่วงแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะฝนตกบ่อยมันก็เลยออกนอกฤดูนะครับผม ปกติมันจะออกปลายปลายหน้าแล้ง ต้นหน้าฝน ก็ช่วงนั้นมันจะออกยอดนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเก็บดีกว่า นะเยอะแยะเลย โอ้ยดอกสวยมาก ดอกตุ่มตุ <coughs> กำลังน่ากินเลย <coughs> อือหือ สวยๆเลย ว้าว ทุกคนครับนี่ผมนี่ครับผมมาดู นี่ผลมัน นี่ เข้ามาดูใกล้ๆกันครับผม นี่ นี่คือผลดาราป่า นะครับผมสามารถรับประทานได้นะครับผมบอกเลยว่า แม่ผมเนี่ยอยากกินมากนะ สองปีแล้วที่มาแต่ไม่ได้กินเพราะว่า เราไม่รู้มันสุกช่วงไหนไงพอเรามาถึงปุ๊บมันก็เสียแล้วนะครับผม ทุกคนก็ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราจะนี่จะไล่เก็บผักเก็บดอกดาราแล้วก็เก็บได้เก็บยอดดอกดาราแล้วก็ดอกดอกผักเอ้ย ดอกดาราแล้วก็ยอดดอกดารานะครับผมพูดผิดนะ เป็นพันเลยนะค่อนข้างมีค่อนข้างดีเยอะมากแต่ว่าเราเอาไปแค่ส่วนเดียวที่พอกินนะครับผม ที่เหลือก็ให้ใครคนถ้าใครมาหากินเขาจะได้มีจะได้กินนะครับผมค่อนข้างเพราะว่ามันเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้ฝนเนี่ยตกชุกชุมมากๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวหาเก็บครับผม ครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ผักทั้งหมดนะ สองชนิดแต่ว่าได้สามอย่างนะครับก็ได้ ชื่อชื่อโจรนะทุกคนนะจะพาผักกระยอนะครับผม นะ แล้วก็นี่ดอกดาราป่านะครับแต่ภาษาผักกระยอนี่ผมจำไม่ได้ นะครับต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็นี่คือยอดอ่อนเขา นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ กินยอดอ่อนแกนข้างในเป็นยังไงนะครับ แกนข้างในยอดอ่อนเขาเอาเลือกที่แบบ สวยๆหน่อยแล้วกัน คือยอดพวกนี้มันก็จะคล้าย ช่วงนี้มันก็จะคล้ายหน่อไม้นะครับ ยอดอ่อนเขาก็จะคล้ายหน่อไม้นะ นี่นะครับ แกะเปลือก แกะเปลือก ครับนี่ก็จะเป็นยอดอ่อน เดี๋ยวเช็ดกับเสื้อก่อน กินให้ดูแล้วมันมีดิน กินดินไม่ได้ครับไม่ใช่หมูป่า อืม นี่ครับผม หัวของเขาเนี่ยก็จะเป็น สีชมพูนี่ มันจะหอม แล้วมันจะมีแบบ รสชาติเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ลำต้น คุณบอกเลยว่าถ้าต้ม จะอร่อยกว่าแต่กินดิบก็ได้ แต่ผมชอบกินต้มถ้าต้มอ่ะมันจะมันกว่านะครับ ถ้ามันจะมันกว่านี้ นะ จะเหมือนหน่อไม้นะถ้าแก่หมดอ่ะ ขาวเหมือนหน่อไม้เลย เพราะจริงๆนี่มันอ่อนแล้วล่ะแต่ว่าเป็น นี่ครับ นี่มันอ่อนอย่างนี้เลย ถ้าเหลือเฉพาะ ขาวๆตรงเนี้ย มันจะไม่เปรี้ยวผมบอกนะหัวขาวๆนี่จะไม่เปรี้ยวนะครับ มันจะออกคล้ายๆแบบยอดเต่าล้างเลยอะแต่ว่ามันจะ รสชาติมันสู้เต่าล้างไม่ได้ อือหือ อร่อย ผมบอกเลย คือเฉพาะหัวขาวๆนะอร่อย แต่ที่มันเปรี้ยวเนี่ยเพราะว่าใบแดงๆนี่นะใบอ่อนแดงๆพวกนี้มันจะเปรี้ยวแล้วก็มันจะฝาดนิดนึง ความอร่อยอยู่ที่ขาวๆ นะครับแล้วก็ดอก ดอกก็ทานได้ ดอกนี้เราเอาดอกนี้เลยแล้วกัน นี่ครับ ถ้าจิ้มน้ำพริกสดนะเราก็จะแกะอย่างนี้ปุ๊บ มาเราจะแกะอย่างนี้ คือเอาไปแกงได้นะ นี่ครับ แต่รสชาติมันเปรี้ยวสูง ถ้าดอกนี้มันจะเปรี้ยวสูง รสชาติก็อร่อยแตกต่างกันไป อือหือ สดชื่นเลยนะเปรี้ยวๆหวานๆโอเค ประมาณนี้ ไม่กินเยอะเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไม่ได้ใกล้ลำธารเดี๋ยวก็หายน้ำโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ นะอยากให้ผม เข้าไปในป่าทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะ เพราะช่วงนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาอย่างในป่าแล้วนะครับเพราะว่าร่างกายเริ่มโอเคแล้วแล้วครับผม ก็ได้ไปเจาะเลือดแล้วครับเชื้อมาลาเรียก็ไม่มีแล้วด้วยนะครับผมก็ยังเหลือหวัดนิดหน่อยนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะเก็บข้าวของ นะครับแล้วก็จะเดินทางออกจากป่าเนาะ